คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตร สิบล่างนะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ สิบหก มิถุนายน หกสี่ นะครับ สถิติ สิบแปด งวดนะครับ อ่าขออภัยครับ สิบเก้า งวดนะครับ ดูมา สิบเก้า งวดละนะครับ สิบเก้า งวด อ่า แป๊บนะ สิบเก้า งวดครับ ล่าสุดมันหลุดนะครับ ก็เป็นติดลบหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าไม่น่าจะพลาดที่จะมากลับมาเดินปกตินะครับ มีสะดุดเตะขาตัวเองเล็กน้อยนะครับ แต่ก่อนหนึ่งสิ่งใดก่อนที่จะนำเอาไปเทียบกับสูตรอื่นๆที่ผมลงไว้ให้นะครับ ก็มาดูวิธีการคำนวณกัน
อ่ะ สิบหก มิถุนายนครับมาดูครับ สิบหก มิถุนายนครับ ที่ออก หกเก้าหนึ่ง แปดหกหนึ่ง สองตัวล่างออก หนึ่งเจ็ด ใช่ไหมครับ หกเก้าหนึ่ง แปดหนึ่ง สองตัวล่างหนึ่งเจ็ด นะครับ เราใช้ในส่วนของหน่วยสิบหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกด้วยหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งซึ่งคูณด้วยสองนะครับ นี่คูณด้วยสองนะนะครับ บวกด้วยนะครับ บวกด้วยหลักสิบและหลักหน่วยของสามตัวหลังครั้งที่หนึ่งนะครับ บวกด้วยหลักสิบครับ หลักสิบของสามตัวหลังครั้งที่สองนะครับ ก็เป็นแปดบวกห้าบวกด้วยสี่ สอง แปดบวกด้วยแปดบวกด้วยสี่บวกด้วยเจ็ดบวกด้วยหกบวกรวมกันได้เท่ากับได้เท่าไหร่เอ่ยได้เท่าไหร่ครับสามสิบแปดนะครับสามสิบแปด สามสิบแปดบวกสี่คงที่ครับสามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสองใส่สี่สิบสองใส่สองครับสองบวกสองคงที่เป็นสี่
สี่บวกหนึ่งคงที่เป็นห้า ได้ หลักสิบได้หลักสิบล่างครับสอง สอง สี่ ห้านะครับเรามาดูนะครับในงวดถัดมาออกอะไร สอง สี่ ห้า ในงวดในงวดถัดมาครับเลขสองครับเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างเห็นไหมครับเห็นไหมหลักสิบล่าง ต่อมาครับหนึ่งกรกฎาคม หนึ่งกรกฎาคม หนึ่งกรกฎาคมหกสี่ครับออกเจ็ดหนึ่งสาม ห้าหนึ่งเจ็ด สองตัวล่างสองเก้านะครับ คำนวณในส่วนของ นะครับ สามบวกด้วยเก้าบวกด้วยสี่ สอง แปดบวกด้วยแปด บวกด้วยหนึ่งบวกด้วยหนึ่งครับบวกด้วยหนึ่ง บวกลบกันได้เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่เป็นยี่สิบเจ็ดเศษเจ็ด เจ็ดบวกสองของที่เจ็ด แปดเป็นเก้าเศษเก้า เก้าบวกหนึ่งของที่เป็นสิบเศษศูนย์ได้หลักสิบล่างคือเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ เจ็ดเก้าศูนย์ สิบหกกรกฎาคมหกสี่ครับออกห้าห้าหก เจ็ดสองห้า สองตัวล่างออกเจ็ดศูนย์นะครับ เลขเจ็ดกลับมาหลักสิบล่างแถมมาหลักหน่วยล่างด้วยครับ สิบหกกรกฎาคมหกสี่ครับห้าห้าหก เจ็ดสองห้า สองตัวล่างเจ็ดศูนย์นะครับ หก บวกด้วยเจ็ดบวกด้วยสี่ สอง แปดบวกด้วยแปดบวกด้วยสามบวกด้วยสามบวกด้วยสอง บวกรวมกันได้เท่ากับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสี่ครับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสี่เป็น ยี่สิบเก้าบวกสี่เป็นสามสิบสามใส่สาม สามบวกสองคงที่เป็นห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก ได้ หลักสิบล่างคือสามห้าหกครับสามห้าหก ลองฝึกคำนวณดูนะครับ สามห้าหก หนึ่งสิงหาคมครับออกเก้าหนึ่งศูนย์ สองหกหนึ่ง สองตัวล่างหกเก้านะครับสามห้าหก เลขหกครับเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ ต่อมาครับต่อมา หนึ่งสิงหาคมครับหนึ่งสิงหาคม ศูนย์ บวกด้วยศูนย์บวกด้วยสาม สอง หกบวกด้วยหก บวกด้วยศูนย์บวกด้วยสี่ บวกด้วยแปด บวกลบกันได้เท่าไหร่ครับได้ สิบแปด สิบแปดบวกสี่คงที่ครับสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองใส่สอง สองบวกสองคงที่เป็นสี่ใส่สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่เป็นห้าได้ อ่าหลักสิบล่างคือสอง สี่ ห้าครับ สอง สี่ ห้าครับเรามาดูนะครับ สอง สี่ ห้านะครับ เลขสองครับมาหลักสิบล่างเห็นไหมครับ ต่อมาครับสิบหกสิงหาคมหกสี่ สิบหกสิงหาคมหกสี่นะครับ หก หก บวกด้วยสองบวกด้วยสอง หนึ่งคูณสองบวกด้วยสอง บวกด้วยหกบวกด้วยศูนย์บวกด้วยห้า บวกรวมกันได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสี่คงที่เป็นยี่สิบห้าใส่ห้า ห้าบวกสองคงที่เป็นเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด ได้ หลักสิบล่างห้าเจ็ดแปดครับห้าเจ็ดแปดนะเรามาดูครับ ห้าเจ็ดแปด หนึ่งกันยายนหกสี่ครับห้าเจ็ดแปดเลขเจ็ดมาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับเห็นไหมครับ ต่อมาเราค่อยๆเลื่อนไปแล้วกันนะครับ หนึ่งกันยายนหก หนึ่งกันยายนหกสี่ใช่ไหม คำนวณในส่วนคำนวณในส่วนของหลักสิบล่างได้เลข หกเลขแปดเลขเก้าเลขหกเลขแปดเลขเก้านะเรามาดูครับ หนึ่งกันยายนหนึ่งกันยาอ่าสิบหกกันยายนหกสี่ออกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสามห้าสองเก้าเก้าศูนย์นะครับ เลขเก้าเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ สิบหกกันยายนหกสี่นะครับ เราคำนวณในส่วนของหลักสิบล่างได้เลข แปดเลขศูนย์ เลขแปดเลขศูนย์เลขหนึ่ง นะครับ เลขแปดเลขศูนย์ เลขแปดเลขศูนย์เลขหนึ่งนะ แปดศูนย์หนึ่งใช่ไหมเรามาดูหนึ่งตุลาคม หนึ่งตุลาคมออกห้าเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดหนึ่ง สองตัวละออกแปดสาม แปดสาม เลขแปดมาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่ เราคำนวณในส่วนของหลักสิบล่างได้เลข ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ สอง สามนะครับเราคำนวณรอไว้แล้วนะครับ ศูนย์ สอง สาม สิบหกตุลาคมหกสี่ออกสามแปดหก สามเจ็ดสอง ถอดตัวล่างสามแปดนะครับ เลขสามมาหลักสิบล่างครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่ นะครับเราคำนวณในส่วนของหลักสิบล่างได้เลขเจ็ดเลขเก้าเลขศูนย์ เลขเจ็ดเลขเก้าเลขศูนย์ครับเรามาดูนะเจ็ดเก้าศูนย์เรามาดูครับ เลขเก้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ครับ ออกศูนย์สี่ห้า ศูนย์สามเจ็ด สองตัวละออกเก้าห้า นะครับ นี่นะครับเลขเก้ามาหลักสิบล่างนะต่อมาครับหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่คำนวณหลักสิบล่างได้เลขสามเลขห้าเลขหก เลขสามเลขห้าเลขหกครับเรามาดู เลขห้าเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ ต่อมาสิบหกพฤศจิกายนหกสี่คำนวณหลักสิบล่างได้เลข แปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์หนึ่งนะครับเราคำนวณไว้ แปดศูนย์หนึ่ง เลขแปดมาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ หนึ่งธันวาคมหกสี่นะครับออกศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดเจ็ด สองห้าแปดสองแล้วแปดสอง นะครับ คำนวณในส่วนอ่านี่แปดนี่เลขแปดมาหลักสิบล่างนะหนึ่งธันวาคมหกสี่คำนวณออกมาได้เลข แปดศูนย์หนึ่งครับแปดศูนย์หนึ่งเรามาดูนะ แปดศูนย์หนึ่งเลขแปด เลขแปดศูนย์หนึ่ง สิบหกธันวาคมหกสี่ออกหกสามเก้า สองสามห้า สองตัวละออกแปดสาม เลขแปดมาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ สิบหกธันวาคมหกสี่ ออกหกสามเก้า สองสามห้า สองตัวล่างแปดสาม เลขแปดมาหลักสิบล่าง สิบหกธันวาคมหกสี่ คำนวณในส่วนของหลักสิบล่างได้เลข หนึ่ง เลขสาม เลขสี่ เลขหนึ่ง เลขสาม เลขสี่ครับ เรามาดูนะ หนึ่ง สาม สี่ สามสิบธันวาคมหกสี่ ออกแปดหนึ่งเก้า ศูนย์หกแปด สองตัวล่างออกสามหก นะครับ เลขสามมาหลักสิบล่างครับ ต่อมา สามสิบธันวาคมหกสี่ครับ แปดหนึ่งเก้า ศูนย์หกแปด สองตัวล่างออกสามหก นะครับ เรามาดูนะ เก้า บวกด้วยเก้า บวกด้วยหนึ่งคูณสองบวกด้วยสอง บวกด้วยสี่ บวกด้วยเจ็ด บวกด้วยหนึ่ง บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ได้ เท่าไหร่เอ่ย ได้ สามสิบสองไหม สามสิบสอง สามสิบสองบวกสี่ สามสิบสองบวกสี่เป็นสามสิบ สามสองบวกสี่เป็นสามสิบเจ็ด ใส่เจ็ดนะครับ เจ็ดบวกสองของที่ครับ เจ็ด แปด เป็นเก้า ใส่เก้าครับ เก้า บวกหนึ่งคงที่เป็น สิบ ใส่ศูนย์นะครับ อาศัยเลขศูนย์ ต่อมาครับ หนึ่ง อ่า สิบเจ็ด มกรา สิบเจ็ด มกราคม หกห้าครับ ศูนย์แปด ศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งห้าเก้า สองตัวล่างออก เก้าสอง นะครับ เลขเก้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างเห็นไหมครับ ต่อมา สิบเจ็ด มกราคม หกห้า ครับ แปดแปดศูนย์ หนึ่งห้าเก้า สองตัวล่าง เก้าสอง นะครับ เลขเก้ามาหลักสิบล่างครับ ต่อมา สิบเจ็ด มกราคม หกห้า ครับ ศูนย์ บวกด้วย สาม บวกด้วย หนึ่งคูณสอง บวกด้วย สอง บวกด้วย สอง บวกด้วย เก้า บวกด้วย หนึ่ง ครับ บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ได้ เท่ากับเท่าไหร่ครับ สิบเจ็ด ไหม อ่า สิบเจ็ด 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 บวกสี่ ของที่ครับ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ใส่หนึ่งครับ หนึ่ง บวกสอง เป็น สาม สาม บวกหนึ่งคงที่เป็น เป็นสี่ ถูกต้องไหมครับ โอเค ขอเช็คให้ชัวร์ อ่ะ ได้หนึ่ง สาม สี่ นะครับ
หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับ ออก เก้าสี่สี่ สามศูนย์แปด สองตัวล่างออก สามศูนย์ นะครับ อ่า หลักสิบล่างใช่ไหมครับ นี่ครับ เลขสาม เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่าง เห็นไหม ต่อมาครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับ เก้าสี่สี่ สามศูนย์แปด สองตัวล่างออก สามศูนย์ นะครับ เก้าสี่สี่ สามศูนย์แปด สองตัวล่างออก สามศูนย์ นะครับ เรามาดูนะครับ
สี่ บวกด้วย สี่ บวกด้วยสอง สอง สี่บวกด้วยสี่ บวกด้วยศูนย์ บวกด้วยเก้า บวกด้วยแปด บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับได้เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เกิดเครื่องคิดเลขเลยครับได้ ยี่สิบเก้าไหม ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสี่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสิบสามเป็นสามสิบสามใส่สาม สามบวกสองคงที่สาม สี่เป็นห้าใส่ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหกครับ ได้สาม ห้าและหกนะครับสิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับออกศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า เจ็ด สองตัวล่างห้า เจ็ดครับ เลขห้าครับตัวนี้เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ ต่อมาครับ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับออกศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า เจ็ด สองตัวล่างห้า เจ็ดนะครับ แปด บวกด้วย สี่บวกด้วยสี่ สอง แปดบวกด้วยแปดเข้าไปครับบวกด้วยหนึ่งบวกด้วยหกครับ บวกด้วยเก้าครับบวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับเอาผลรวมก่อนนะครับได้ เท่าไหร่ สามสิบหกไม่ใช่ดูผมอย่างเดียวนะครับคุณคำนวณไปด้วยนะสามหก สามหกบวกสี่ สามหกบวกสี่เป็นสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบสักครู่นะครับ ขอใช้สีหน่อย สี่สิบใส่ศูนย์ครับ ใส่ค่าหลัง ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสามใส่สามครับ อ่ะเราได้หลักสิบล่างแล้วหนึ่งมีนาคมครับออกศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า สองตัวล่างออก ศูนย์ เจ็ด นะครับเรามาดูนะครับ เลข ศูนย์เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่าง นะครับเรามาดูนะครับหนึ่งมีนาคมครับหนึ่ง บวกด้วยสามบวกด้วยหก สอง สิบสองบวกด้วยสองเข้าไปครับ บวกด้วยสาม บวกด้วยสี่ บวกด้วยเก้าครับได้เท่าไหร่ครับเอาผลรวมครับได้เท่ากับ ยี่สิบสองมาครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสี่ครับเป็นยี่สิบหกใส่หกครับ หกบวกสองคงที่ครับหก เจ็ดเป็นแปดใส่แปดครับ แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้าครับ ได้แล้วครับสิบหกมีนาคมครับออกเจ็ด สาม เจ็ด แปด หก เจ็ด สองตัวล่างออกศูนย์ สาม นะครับ เจ็ดบวกด้วยสี่บวกด้วยเก้า สอง สิบแปดบวกด้วยแปด บวกด้วยแปดบวกด้วยเก้าบวกด้วยแปดได้อะไรครับได้เท่ากับ ได้ สี่สิบสี่ป่ะครับ อ่ะ ทวนผมด้วยนะ ไม่ใช่ดูผมอย่างเดียว สี่สิบสี่บวกสี่เป็น สี่สิบสี่บวกสี่เป็นสี่สิบแปด สิบแปด อ่ะ แปด แปด บวกสอง แปด เก้า เป็นสิบสี่ ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งครับ โอเค ได้หลักสิบล่างแล้วครับ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ อันนี้มันสะดุดไปใช่ไหมงวดก่อน อ่า ไม่สะดุด มาเขียนว่าหลุด เขียนติดเกาะไว้นะ โอเค นะครับ แปดศูนย์หนึ่ง นะครับ หลักสิบล่าง อันนี้เป็นสูตรของหลักสิบล่างนะครับ สถิติ สิบเก้าลบหนึ่งครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ